โอ้บ่เผ็ดบ่เที่ยวนี่
บ่ บ่กล้า
<laughs> อ๋อผัดหมี่โคราชมาอีกแล้ว มาซีซั่นใหม่บาดในรอบนี้ว่าบ่เผ็ดว่าซั่นขอแบบธรรมดา นี่ เจียวกระเทียมก่อนเนาะเจียวกระเทียมพริก
คนนี้เลย
เสริมความหอม มนุษย์ครับพี่น้องคน <laughs> เสียบ อ่อยเป็นผ้าเรียน มื้อนี้เพิ่น เสียบโคราชครับโคราชบ้านเองเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้ อันบ่อยคนให้ เอา ตามเบิ่งเรื่อยๆครับ ใส่น้ำลงไปเมื่อกี้นี่คือจวดเนี่ยโอ้โห โอ้น้ำก็น้ำมันเนาะมันก็ จวดแน่หน่อยละ เสียบมันใส่ลงไป
งานแม่งก็เลย
ฮะ
ใช่ไหม
อ่อนกำลังสิได้ที่ครับ ใส่น้ำไปอีกน้ำล้างครก เพราะว่าแต่สูตรได้เนาะครับเนาะ ขาบ่ได้คือน้ำล้างครก ตามสูตรโบราณมาเลยล่ะ ใส่รสดีลงไป นี่รสดีนะครับเนี่ย ใส่ลงไป จวด ตามด้วยผงนัวครับนี่ นิดหน่อยเสียบว่า ใส่ฝีมือล้วนๆบ่ได้ใส่ ผงนัวบ่ต้องชิมสูตรนี่ ซีอิ๊วดำบ่นี่ ใส่ลงไปซีอิ๊วดำ เอาสีเอากลิ่นเอาหยังมันเนาะ ดำแล้วเริ่มดำแล้ว รีวิวครัวใหม่ของเฮาเนาะนี่ครัวใหม่ ลองเริ่มเฮ็ดใหม่เนาะ ใส่เส้นบาดนี่ อ้าวฟึบลงไป นี่เฮ็ดเจิมครัวใหม่ได้มื้อนี้เป็นครั้งแรก ผัดหมี่โคราชเจิมครัวใหม่แต่ว่าเฮ็ด เขามาเฮ็ดหลายรอบแล้ว <coughs> พวกออฟฟิศ แต่นี่มาแซมเขา แก๊สเจ้าของเบิด <laughs> อันนี้ส่งจากออฟฟิศแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวรอมัน ให้เส้นมันอันนี้ก่อนเนาะเส้นมัน นุ่มก่อน นี่ รีวิวครัวใหม่ครับ เสียงว่างได้เนาะ ก็สิว่าไปรถเมล์ก็จะอยู่ว่า <laughs> เจาะเฮ็ดพอจะได้เฮ็ดกินน่ะนะพื้นที่มันน้อย อาจจะประมาณนี้ เฮ็ดเอาเจาะพอได้อยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแค่นั้นละ เอา มา เฮ็ดบ่ ตัวล่ะใส่พริกป่นลงไปจิล่ะ เสียบเพิ่นว่าบ่เผ็ดเพิ่นว่า รอเส้นมันนุ่มก่อนเนาะนี่กำลังเริ่มแล้ว ไฟอ่อนๆจักหน่อย เสียบมันใส่พริกต่อมาบ่เผ็ดนะ พริกมาแต่บ้านนี่กันนะครับนี่ก็ปลูกพริกก็ปลูก เฮ็ดซุอย่างซุแนว เดี๋ยวคิวต่อไปตั้งเป้าไว้แล้วก็สิ มีเลี้ยงตั๊กแตน แล้วก็ปลูกบักแตงกำลังคุยกันอยู่ มีที่พอได้ปลูกบักแตงอยู่ เดี๋ยวสิให้เพื่อนไปไถให้อยู่เนี่ย กำลังฟดเนาะ เส้นกำลังนุ่มกำลังฟด ผัดหมี่โคราช เสียบใส่ผัก ใส่หัวหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยผักหอมเปรย์แหละผักกะแยะเอา ผักชีใบเลื่อยหอมเปรย์ หอม เนี่ย คือผัดหมี่ขึ้นมาแล้วบัดนี้
จบ
จบครับเสียเพิ่นบอกว่าเสร็จสับเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆแต่ละมื้อ ก็บ่มีหยังหลายแนวเบิ่งจากขั้นตอนแล้วก็มี ตำกระเทียมแล้วก็ ตำพริก แล้วก็เจียว ตั้งน้ำมันมันร้อนแล้วก็เจียวน้ำมันจักหน่อย ก็ใส่ชูรส ใส่รสดีแล้วก็ใส่ซอสน่ะซอสซีอิ๊ว ไปแค่นั้นครับ ตามที่เห็นเสียบเน็ต อันนี้ผัดหมี่โคราชครับสูตรเพิ่น ผู้ใดอยากก็ไปหาให้กินครับอันนี้บ่แม่นไทยอวดไทยอ้างอะ ไทยเป็นแนวทางกระตุ้นต่อมอยากเนาะใครอยากก็หาให้กินครับ เพื่อเปิดมาพ้อคลิปเปิดมาพ้อวิดีโอแล้วก็โอ้อยากกินเด้เพิ่นว่า ก็ ลองไปหาเฮ็ดกินได้ครับสูตรนี้ ง่ายๆเฮ็ดกินด่วนๆว่าแต่มีเส้นอยู่ในครัวเนาะ โอเคครับก็ จะประมาณนี้เพราะว่ามันแล้วนะปิดแก๊สเป็นหยังเรียบร้อย นี่แก๊สเฮาครัวเฮาก็จะ อันนี้ครัวใหม่เนาะย่อมๆเนาะ พื้นที่น้อยๆพอได้ยืนเฮ็ดเอาแต่ตั้งแก๊สซื่อๆบ่ได้ พอเฮ็ดเป็นนั่งกินนั่งกินกับพูนโซนพู้นครับผมก็นั่งกินกันอยู่ นั่งก็เฮ็ดทุกมื้อนี่ล่ะนี่ล่ะที่ผมเฮ็ดกันทุกมื้อทุกเว็น อันนี้ก็ เป็นบักพริกวัตถุดิบพู้นน่ะไอ้แซ่บๆหอมบัวหอมๆเยอะแยะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ฝากเบิ่งแล้วกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อผู้ใด ที่ติดตามคลิปดูคลิปผม มีแต่เมนูอาหารล่ะครับบ่มีหยังหลาย อนาคตก็สิเฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับก็จั่งว่ากัน ก้าวเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมก็ได้ ไผสิรู้เนาะ ประมาณนี้ครับผม